สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับมื้อนี้ผม TUTA Farm นะครับสีภาพพี่น้องมาเบิงวิธีการนะครับ หรือระบบการให้น้ำนะครับของหญ้าในของเฮานะครับ ว่าเฮามีการให้น้ำจังไหนนะครับ ผมนี่ครับพี่น้องครับพี่น้องผมสูบน้ำมาจากคลองข้างๆนั่นนะครับผมแล้วก็ปล่อยลงแปลงหญ้าในเลยนะครับ ผมโดยที่บ่ได้ใส่สปริงเกอร์ หรือบ่ได้ใส่อหย่างทั้งนั้นนะครับเฮาจะปล่อยลงโดยตรงเลยนะครับให้น้ำมันขังทั่วบริเวณนะครับ ผมเพราะว่าหญ้าในนะครับ มันเป็นหญ้าที่ค่อนข้างที่ทนน้ำและก็มักน้ำยิ่งยิ่งตอนนี้นะครับ เป็นช่วงฤดูอ่าแล้งนะครับหญ้าในนะครับ มัน อ่าคันมันมีน้ำนะครับ มันสิเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แต่ว่าคันบ่มีน้ำมันก็สิอ่าบ่ใหญ่แล้วก็บ่เจริญเติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราก็เลยต้องมีการให้น้ำและก็น้ำขังลักษณะแบบนี้นะครับ ผม นะ การให้น้ำเราสังเกตจากพื้นดินนะครับคันดินมีความแห้งความแข็งนะครับ ผมเราก็ควรจะให้นะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำขังเขาเลยนะครับขังแบบนี้นะครับ ผมนี่ครับ เราจะขังไว้เลยนะครับ ผม นี่ครับ แล้วเราก็จะปล่อยน้ำให้มันเต็มบริเวณนี้นะครับ ปิดขังไว้นะครับ การให้น้ำนะครับเราก็ต้อง เบิ่งนะครับ บางครั้งนะครับ มันก็จะให้ประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเฮาบริหารและก็จัดการนะครับ ผม เบิ่งกับเบิ่งจากสภาพดินน้ำนะครับคันดินมีความแห้งความแข็งเราก็ควรจะให้นะครับ ผม อ่านี่นะครับ แปลงหญ้าไหนนะครับ เขียวๆงามๆพ่อพี่น้องครับ ผมก็มองว่าหญ้าในนะครับ มันเป็นหญ้าสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับงัวก็กินดีนะครับ ผม งัวกินดีเฮาเอาไปแล้วบ่ต้องซับบ่ต้องสีนะครับ ผมเฮาตัดแล้วก็หอบให้งัวกินได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของหญ้าในนะครับ ผม นี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องนะครับย่างไปเบิ่งทั่วๆนะครับ อ่า กับหญ้าในนะครับ กับผมมองว่าค่อนข้างที่จะทนต่อการเหยียบย่ำนะครับ ผมอ่าผมใส่เกิบบูทเหยียบยางนะครับ มันก็ยังบ่ตายนะครับ ผม อ่านี่ครับ พยายามปล่อยน้ำให้ทั่วบริเวณนะครับ ผมเพราะว่าหญ้าในเป็นหญ้าที่มักน้ำแล้วก็ทนน้ำขังได้ดีนะครับ ผม อันนี้ครับ ผมใส่เกิบบูทยางนะครับ ผม อ่านี่ครับพี่น้องเบิ่งครับ หญ้าไหนนะครับ อืม รุ่นนี้ก็สิสูงขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าตัด ได้ อาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์นะครับ มันก็สิมีความยาวขึ้นนะครับ ผม นี่ครับ งามงามนะครับงัวกินดีๆ อ่าบ่ต้องแล่นหาหญ้าทางไหนเลยนะครับเราพยายามปลูกบริหารให้มันเบ็ดเสร็จภายในคอกในเฮาภายในฟาร์มเฮานะครับ ผม น้องก็สังเกตเบื้องแปลงข้างๆนะครับ เป็น พื้น หน้าเก่านะครับ เป็นหน้าเก่านะครับ เป็นหน้าที่เขา บ่สามารถที่จะปลูกเขาได้เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับแห้งแล้งหลายพี่น้อง แต่ว่าตรงนี้เขามีการบริหารจัดการนะครับ โดยการที่กักเก็บน้ำไว้นะครับ ปล่อยน้ำลงนะครับ